เพจฟุตบอลสำหรับคนรักฟุตบอล ดูแลโดยสเตฟานเอง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ 5 สเต็ป 5 สเต็ปชุดนี้น้องเขาบอกว่า 2,300 นะ 2,300 บาทก็ 2,300M เป็นอย่างน้อยครับ เริ่มจากไอ้นี้แล้วกัน ดูน่าจะ 100M มา ดูราคาหน่อยอุ้ยยัง 600 อยู่เลย แสดงว่าแจ่มจริงว่ะ เรามาตั้งเป้า 2,300M ครับ เปิดไปด้วย 80 โซแคมเบล อุ้ยบวก 8 อันนี้เอาไว้ที่หลังแล้วกันครับ เอาเป็น น่าจะอันนี้นะ น่าจะอันนี้ครับ ผมเดาว่าน่าจะสัก 20M นะ ใบนี้ครับ โอ้โห 10 ว่ะ คาปา <laughs> คาปา อันนี้น่าจะ 20 ของจริงแล้วมึง LP top 50 บวก2ถึงบวก3ครับ 70 มุลเลอร์ บวก2ผมมีตำนานด้วยครับ อันนี้แล้วกัน ปีธรรมดาครับ ปีธรรมดาบวก5ผมมีตัว 100M เยอะอยู่นะ ผมว่าอันนี้ผมได้แสงม่วงแน่นอนครับ แน่นอนด้วยนะ กด นี่ไง กิสมัน 110 ล้านครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดแบบน้ำจงน้ำจิ้มครับ เอาอันนี้แล้วกัน 50 เหมือนกัน โอ้แต่มีบวก6ด้วยเว้ย ถึงบวก6เลย ผมว่าผมน่าจะได้สักบวก3ว่ะ ดวงเรื่องเปิดการ์ดยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับ แล้วจังหวะนี้ 3 2 1 กดครับ อุ้ย จบแล้วครับ กู finish him เลยครับ อาราบ้าบวก5 2,600M ครับ ผม finish him ด้วยใบดีแล้วครับ โอ้ย ID ผมต้องจัดละมั้ง ID ผมต้องจัดละมั้งอาราบ้าโผล่มาขนาดนี้ครับ ที่เหลือแม่งเปิดแบบชิวๆเลย อันนี้แล้วกัน EC บวก5 top 10 เฮ้ย ใบนี้แสงม่วงแน่นอนดิ เพราะ EC มันมีแต่ตัวแพงใช่ไหม World Best World Legend โอเคไหมเอ้ยไม่ใช่ World Best World Legend บวก1 EC บวก5 3 2 และ 1 กดครับ โอ้โห100โอ้โห ทำไมตั้งตัวนี้วะ ซีแมน เป็น Legend ที่แบบเปิดได้แล้วแบบกุมขมับอะถ้าไม่ใช่ของฟรีนะ ของเติมตังเปิดได้ซีแมนแล้วโอ้ไม่ไหวครับ อัน top 30 ก่อนครับ มี2ใบ 2ใบแบบเร็วๆ กดครับ 60 เดซายี่ อีกใบ โอ้โห60เหมือนกัน62 62เท่ากันด้วยนะ มาลดินี่เอาเป็น LP Base 10ลุ้น World Legend CP เอา LP ก่อนนั้น LP นั้น นักเตะถูกกว่า CP ครับ3 2 1กดครับ400ปีแลนด์โอ้โหแพ็คนี้ คุ้มค่าทุกนาทีจริงๆครับ World Legend มาอีกตัวนึงแล้ว490ครับ ใครก็ได้ตอนเนี้ยแม่งเดี๋ยวจะมีไอ้แพ็คตำนานแมนยูอีกครับ3 2 1กดครับ โอ้โหโด390โอ้โห สุดยอด บวก8นะเมื่อกี้ผมบวก3หรือบวก6ผมได้บวก5ใช่ไหม อันนี้ขอบวก7แล้วกันบวก7ตัวแจ่มๆพร้อมแล้วก็3 2และ1กดครับ โอ้โห500ครับ เคสโป06 World ครับบวก5ครับโหถ้าบวก8โอ้โหถ้าตัวนี้บวก8ออกมานะมึง โอเค ใบสุดท้ายครับ World Legend มีลุ้นตำนานแมนยู ก็ ขอสัก 1,000M แล้วกันอย่าไปโลภครับ 1,000M ก็จะคุ้มถ้าตอนนี้มันก็คุ้มแล้วแหละแต่ขออีกสัก 1,000M มา World Legend มีตำนานแมนยู พร้อมแล้วก็3 2 1กดครับ โอ้โหกูจะขอ 1,000M มึงก็ไม่ให้ แล้วมึงให้ตำนานแมนยูจริงๆเนี่ยนะ แกลลี่เนวิลครับ 990M มีอะไรตรงนี้ไหม ไม่มีครับที่เราได้มานะอาราบ้าครับ 2,600M ครับโอ้โหตัวธรรมดาตัวละ 200M แกลลี่เนวิล 900M อันนี้500ครับเป็นเท่าไหร่แล้ววะอันนี้ตีไป 2,500 แล้วกัน อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ 3,500 4,000 4,500 4,900 โอ้โห ตีไปประมาณ 5,000 แล้วกัน ได้ 5,000M ครับ ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้เยอะเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกัน ครับ